มีการแจ้งเตือนมาแล้วนะครับ สักครู่ โอ้คือภาษาโอ้เกาหัวครับ เกาหัวครับ เกาหัวน้องบิวเกาหัวเลยเมื่อกี้ไม่สับเมื่อกี้ลงไป ห้าสีเลยเมื่อกี้นะ ไม่สับครับดูบิวเขาจะสับจังหวะไหนเม็ดขึ้นมาแล้วเตือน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 โอ้ นั่งตักเอา ผมไปซื้ออันนี้มา เอาตัวนี้มาไหมมาขายไหมเป็นเหยื่อเหยื่อหลุด เหยื่อรูด ลองตัวนี้ฮะเหยื่อรูด
มาจากกรุงเทพ
อ๋อสั่งสั่งเข้ามาแต่จีนครับ เหยื่อรูดนะฉีกซอง ตัวนี้ ครับผม เหยื่อสำเร็จแล้วเราก็มาผสมน้ำเลย นะครับ อืมอันนี้หอมอยู่ กลิ่น กลิ่นหอมน่าจะเป็นพวกไอ้อันนั้นน่ะกลิ่นไอ้คล้ายๆผลไม้ไหม
อืม
หอมหอม
อืม
ถ้าแปลว่า พวกผมเล่นไม่ได้ใส่หลายนะครับไม่ได้ใช้เยอะครับใช้แค่ปั้นน้อยๆนึงแล้วก็
อืม
ผสมน้ำแล้วก็ดวงเบียดทับแล้วก็ลูดขึ้นเลย
อืม
ไม่ได้ใส่หลาย อันนี้กลิ่นหอมผลไม้ กลิ่นหอมหอม กลิ่นหอมมากเลยนะครับเนื้อเหยื่อจะเป็นสีเหลือง สีเหลือง ใช้แค่นี้ใช้แค่นี้ก็ไม่หมดแล้วครับ
อืม
ผสมทีละน้อย นี้เป็น
ของจีนติ
ผงไอ ผงคัสตาร์ดผงผงอะไรเขาเรียกว่าผงผงเร่งกินครับผงเร่งกินหอม หอมมาก
อืมหอมอีหลี
หอม หอมคัก ครับ โอเค อันนี้เป็นเหยื่อรูดเราจะใช้แบบไอ เพียวๆ เนาะเพียวๆนะครับเพียวๆเดี๋ยวผมกดน้ำก่อน ตัวนี้ก็เป็นสีเหลืองนะครับเพิ่งมาขายวันนี้แหละครับผมนะ ก็ กลิ่นก็หอมครับรสผลไม้ครับ นะครับหอมมากราคาก็สามสิบบาทครับ ได้หนึ่งร้อยกรัมนะครับผม นะแล้วก็มาทำเป็นเหยื่อรูดนะครับ กลิ่นหอมมากครับตัวนี้ครับหอมผลไม้ นะครับผมใช้ตัวแบบ แทนชิ้นนะครับผมแทนการเกี่ยวขนมปังนะครับก็ เอาเหยื่อหลักของเราเนี่ยมาหุ้มอีกทีหนึ่งนะครับผม นะครับเนื้อก็จะเป็นตัวสีเหลืองแบบนี้เลยนะครับ ประมาณนี้ครับ
อาค่ะสวัสดีค่ะ
คุณแม่มาพอดีอ่า
อันน้องมิกก็มาเอาหัวเชื้อไปเมื่อกี้เนี่ย
แต่
แม่แม่เขามาอันแกมาซื้อเหยื่อแกสิไปหนองเรือ
หอมสีนี้หอม
เออแกสิไปหนองเรือ
สีเหลือง
อันนี้ผสมแล้วอันบ่
สีเหลืองอ่าใช่มันจะเป็นแบบนี้แหละเหยื่อเกี่ยว เหยื่อรูดเหยื่อรูดไม่ใช่เหยื่อเกี่ยวเหยื่อรูด นี่ฮะเสร็จแล้วฮะ
อ๋อ
ซองนี้
อ๋อซองนี้ใช่ไหม
อันนี้หอมหอมนี่กลิ่นหอม
มาดูสิแม่ครับให้ เออ
หอม ต่อไปก็ เหยื่อหลัก อันนี้เหยื่อของที่ร้านทำไว้ขาย
เดี๋ยวนำเข้า
หอมมาก หัวเชื้อเยอะคุ้มบอกเลย
แกเอาสูตรยังก่อสูตรสีสีส้ม
สีส้มอ่าที่มาซื้อไปน่ะเหรอ
เออ เออ น้องมิกอ่ะ น้องมิกคนตัวนั่นน่ะ
ตัวเล็กๆอะนะ
เออนั่นแหละแกจะไปบอกว่าจะไปไหนลูก
โอ้ยไม่เห็น
จะไปหนองเรือพนาวาไปรถปิกอัพกับสิไปกับพออันพี่น้องนั่น
อืม ไม่เห็นนานแล้วก็ใช้นี่ครับผงคัสตาร์ด
เพราะว่าแกเพิ่งมาเล่นไง แกไปแข่งบอล แกไปหลายอย่าง ไปเลี้ยงงัวไปตัดอะไรช่วยแม่
เนี่ย ผงคัสตาร์ดอันนี้ ซอง ซองสามสิบบาทแต่ว่าอันนี้อันนี้ใช้มาแล้วนะครับมันจะได้ เกือบเต็มซองนี้พอดีห้าสิบกรัมนะครับหอมมาก ใส่สักหน่อยไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวหอม เดี๋ยวจะหอมเกินไป นะครับโอเค นี่ก็ เรียบร้อยแต่ว่าผมใส่ชอบใส่กลูเตนเนาะใครไม่ชอบก็นั่นแต่ผมผมจะใส่กลูเตนสักหน่อยนะครับให้เหยื่อมันเหนียวเหนียวไปมีใยนิดนึง เหยื่อหลัก ไม่ใส่เยอะ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผสมก่อน ให้เข้ากัน นี่ก็เดี๋ยวใส่น้ำ ครับ อันนี้ก็ เหยื่อตัวนี้ก็เหยื่อลูกตัวนี้ทิ้งไว้ประมาณสัก สามถึงห้า นาทีนะครับให้มันเซ็ตตัวก่อนนะครับทำใหม่ๆมันจะยังไม่เกาะนะ หัวอาหารก็เหมือนกันครับ ผสมแล้วก็รอสักพักหนึ่งมันค่อยจะเหนียว นะฮะรอสักพักหนึ่งนะ ประมาณนี้ ยังไม่เหนียวหรอกเดี๋ยวผมจะ ผมลืมใส่นี่ อันนี้กลิ่นสับปะรด สักหน่อย ต้องขีดเยอะครับมันหอม อันนี้สับปะรดนะครับ มันหอมครับมันหอมไม่ต้องขีดเยอะ
เงียบปลาก็ได้
อือฮึแต่มันนี่บ่ค่อยลงปานใดเนาะค่ะ
ทุกปีทุกปีนี่
แปลกบึ้มบั่ม
พอได้กิน
อือฮึ
ข้าว พอได้กินอยู่
โอเค เรียบร้อยครับ Enjoy ครับ อ่ะขึ้นดีเลยฮะ อ่า มาแล้วครับ ปลาตะเพียน เรียบร้อยครับมาแล้วตะเพียนครับผม ตัวเล็กมาก กิน กินชิ้นเกี่ยวนะครับที่ผสมไปนะฮะตัวซอง ฉลากสีเหลืองครับดำเหลืองเนี่ยเข้าปากเลย ครับผมเดี๋ยวปล่อยน้องนะครับน้องตัวเล็ก โอ้ ติดขึ้นมาเลย อ๋อ อันนี้ปลาอย่างน้อนี่ นี่ฮะ ตัวเล็กๆครับ ไม่รู้ปลาอะไร ปลานุ่นจัดหน่อยวะเนี่ยยังนี่ อืมปลาน้อยสองตัวแล้ว อยู่เลยแต่เพี้ยนตัววัน กลับไปเขากลับก่อน เมื่อได้นั่งเต็มมือเลยที่ตัวละมันสิหามือนั่งเต็มมือเขาสิมาอันเอียงก่อนบักโชคมันบอกเขา ไอ้มานั่งเต็มมือไอ้ออกมาห้ำมาอ้อยเลยเขาสิเอาห้ำมาอ้อยอยู่ เป็นตะคืออยู่ ห้ำมาอ้อยเลยเด่นใกล้ๆแล้วป่ามันขึ้นอยู่ซื้อบัวพุ่นนะพยาพุ่น
เราว่าเราบ่ได้เล่นเราเลยบ่ให้เขาเปิดใส่สงกรานต์
อ๋อ
เปิดใส่สงกรานต์สิได้บ่ล่ะครับ
เออเนาะ
สงกรานต์ตัวคนอื่นไปเล่นหลาย
อันนั้นก็สิได้ไปเล่นน้ำอยู่ เปิดเส้นยี่สิบแบบเมื่อแล้วเออไป แทนแทนเอ้ยตึงตึง เอา
อีหยังอะ
เอาปลาอย่างก็สีนี่
ปานไหน
เออว่ะ
ปานไหนเราปล่อยไหมวะ
โอ้ โอ้ ปลาใน ปลาในครับปลาในปลาในปลาในเด็ก ไม่รู้ว่ะ ถึงกับสั่นเลยครับตอนนี้ ซูมไม่เห็นทุ่นเลย อ่ะ ดูกันชัดๆครับน้องบิวโอ้เอ้ยเอ้ย น้องบิวยังไง มีอาการแจ้งเตือนมาแล้วนะครับ เมื่อสักครู่ โอ้คือภาษาโอ้ยเกาหัวครับ เกาหัวครับ เกาหัวน้องบิวเกาหัวเลยเมื่อกี้ไม่สับเมื่อกี้ลงไป ห้าสีเลยเมื่อกี้นะ ไม่สับครับดูบิวเขาจะสับจังหวะไหนเม็ดขึ้นมาแล้วเตือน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 โอ้ย ปลาตะเพียนครับ เองตักหน่อยตะเพียน อีสวัสดีครับ ปล่อยไปแล้วตัวหนึ่ง อันนี้ปลาตะเพียนครับ เพียนตัวงามอยู่ โอ้ตาย ไปเศร้าได้ทิ้งเสียบแล้วดอกหนึ่งมาเศร้า ข้าบัว ลงเลย ฮะ โอ้ ถ่ายภาพนิ่ง ตัวสวยมาก นี่ฮะตะเพียนสวยๆเลยฮะ อู้ เล็กก็มาครับตัวเล็ก ตัวเล็กครับปล่อยนะครับตัวนี้เล็กเกินไปลอดกระชัง เข้าปากเลย ปล่อยน้องเข้าไป